สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
เชิญครับ เด็กที่หย่าจากนมแม่แล้วผมไม่เห็นด้วยเลยกับการดื่มนมวัวจากงานวิจัยเยอะแยะมากมาย แต่ ที่เขาต้องให้ดื่มเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็น โตโน่แตงโมเขาต้องตัวสูงนะครับ มันถึงจะเป็นกระแสเป็นวาระแห่งชาติได้ถูกไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะนิยมดื่มนมวัวเพื่อหวังฮอร์โมนการเจริญเติบโตของวัวให้สูงกว่าคนในพันธุ์เดียวกัน นะฮะแต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามันจะมีโรคอื่นตามมาโรคภูมิแพ้โรคกระดูกเปราะโรคกระดูกพรุนและถ้าเกิน ถ้าดื่มเกินวัยแล้วมันจะพัฒนากลายเป็นเนื้ออย่างอื่น นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการดื่มนมวัวเมื่อตอนยังเล็กเนี่ยผมกลับเห็นว่า ดื่มธัญพืชได้โปรตีนไม่แพ้เนื้อสัตว์ ธัญพืชที่เป็นงอกแล้วก็มาปั่นนะครับพวกเมล็ดถั่วหลากหลายสีแล้วก็ให้มันงอกนี่นะครับดื่มแล้วออกกำลังกายตากแดดเจริญเติบโตสูงได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่ามันคงไม่โตเท่ากับได้รับฮอร์โมนจากวัว เพราะวัวเขาเอาไว้ให้ลูกวัวโตเท่าแม่วัวครับเราอยากโตตัวเท่าวัวเราก็ต้องอาศัยฮอร์โมนจากแม่วัวมามาช่วยเสริม นะครับ ก็นมแพะโมเลกุลมันจะเล็กลงมาหน่อย นะครับตัวมันก็คงไม่โตเท่าวัว นะครับแต่ว่าก็อีกแล้วครับ สัตว์ชนิดไหนมันก็ออกแบบให้กรดไขมันออกแบบเฉพาะกับสิ่งมีชีวิตนั้น นะครับ การติดเชื้อง่ายของลูกมนุษย์นี่นะครับบอบบางกว่าสัตว์หลายชนิดเขาถึงมีกรดลอริกมากในสมัยก่อนก่อนสงครามโลกที่สองนี่ใช้กะทินะครับ ใช้กะทิมาแทนนม แม่ในกรณีที่ ลูกเด็กๆเนี่ยไม่สามารถย่อยนมแม่ได้ยังใช้กะทิได้ดีกว่าเลย ผมก็อยากส่งเสริมอย่างนี้นะครับว่า เนื่องจากเวลามันสั้น จริงๆก็ไม่สั้นนะครับสามชั่วโมงแล้วเนี่ยผมพูดยังไงก็คงจะยาวเป็นวันๆนะครับ มีอาหารบางชนิดที่คนไทยมองข้ามและควรจะกิน หนึ่งถั่ว หลากหลายชนิดที่ไม่มีไขมันกินน้อยเกินไป สองกินน้ำมันน้อยเกินไป น้ำมันคือน้ำมันอิ่มตัวกรดไขมันสายสั้นจากน้ำมันมะพร้าว สามกินไขมันทรานส์และน้ำมันพืชไม่อิ่มตัวมากไป สี่กินแป้งน้ำตาลมากไป ห้า ไม่กินเครื่องเทศหรือกินเครื่องเทศน้อยเกินไป เหตุผลครับ ผมเนี่ยไปเปิดงานวิจัย ในบรรดาสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหมดเครื่องเทศมีมากกว่าผักและผลไม้หลายเท่าตัวนัก ออริกาโนใบไทม์ส ขมิ้นชัน กานพลู อบเชยพวกนี้แหละครับต้องกินผสมอาหารและกินกะทิได้นะครับ กินกะทิได้กินเต็มที่เลยนะตั้งแต่พูดอย่ากินกับข้าวเหนียวแล้วกัน อย่ากินกับน้ำตาลแล้วกันแล้วก็จะมีโอกาสที่แข็งแรงขึ้น ว่าแล้วไม่รู้จะปิดสุดท้ายเรื่องไหนเท่ากับการใช้เวลาให้คุ้มค่าจึงไม่ขอสรุปแต่จะเพิ่มเรื่องในห้านาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลานะครับคือเรื่องนี้ ความเครียดครับ ความเครียดเนี่ยทำให้อายุสั้น ผมมีเรื่องนิดเดียวที่อยากจะบอก คือการบริหารความเครียดด้วยการจัดการ ในสิ่งที่เราสามารถทำได้ทันที นะครับ นั่นก็คือการที่ผมจะพูดเรื่องฮอร์โมน สัตว์ทุกชนิดนะครับเขาจะมีฮอร์โมนอยู่ในการที่เราจะต้องบริหารจัดการ อย่างนี้ครับ งานวิจัยชิ้นนี้เป็นของเอ็ดดี้คัดดี้นะครับ แล้วก็คณะ ได้ศึกษาเรื่องเรื่องสำคัญครับในห้านาทีนี้ ว่าเราจะลดความเครียดอย่างไร ให้เร็วที่สุด เริ่มต้นจากการเข้าใจสิ่งที่มีชีวิตก่อน สัตว์ที่ไม่มีความเครียดมักจะเป็นจ่าฝูงมีอำนาจเหนือคนทุกคน เมื่อเป็นจ่าฝูงและมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว สิ่งที่เขาจะทำก็คือ การขยายพื้นที่อาณาจักรของตัวเองให้กว้างขึ้น เช่นเป็นลิง ก็กางแขนกางขาคิงคองก็เหมือนกัน แสดงสถานภาพความเป็นผู้นำ มันคือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนเพศชายหรือฮอร์โมนที่สร้างภาวะความเป็นผู้นำสูงขึ้น ความเชื่อมั่นสูงขึ้นความเครียดลดลง ตามทันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะสัตว์เลี้ยงด้วยนมเท่านั้นแม้แต่งูก็เป็น เวลามาต้องการพื้นที่อาณาจักรมันจะขยายตัว ที่จะแผ่แม่เบี้ยนกก็จะสยายปีก คนก็เหมือนกันครับ เป็นศิลปินเป็นผู้ดำเนินรายการหรือเป็นนักการเมืองถ้าอยู่สถานภาพที่สบายใจแล้ว ถึงจะมีสิทธิ์ทำท่าแบบนี้จริงไหมครับ ศิลปินเวลาอยู่บนเวทีมันเหมือนเป็นผู้นำจ่าฝูง ต้องชูแขนมาอยู่เป็นประจำ ใช่ไหมครับโดยธรรมชาติเลย และไม่มีใครสอนครับนักวิ่งเมื่อวิ่งเข้าเส้นชัยกางแขนเสมอ คือฮอร์โมนหลั่งจึงกำหนดท่าทางเราออกมาให้เป็นอย่างนั้น ส่วนสัตว์ที่มันมีความเครียด และรู้สึกตัวเองตกอยู่ภายใต้สถานภาพที่เสียเปรียบกว่า หรือไม่มั่นใจในตัวเองเขาจะเริ่มทำตัวให้เล็กลง ห่อตัวลง ขนาดเล็กลง ก้มตัวลง ไขว่ห้าง กอดอก อย่าเผลอนะครับท่านี้มันเป็นจิตสำนึกข้างใน แต่เดี๋ยวจะต่อนะครับ คนก็จะเป็นท่าแบบนี้ ทำตัวเล็กลง ให้มีขนาดเล็กลง ดูภาพนี้สิครับ ทำกันบ้างไหมครับที่บ้านแบบนี้ รู้ไหมครับว่าใครเป็นผู้นำใครเป็นผู้ตาม รู้ทันทีไม่ต้องอธิบาย ใครสยายพื้นที่อาณาจักรใครทำตัวห่อเล็ก รู้ทันที อารมณ์กำหนดฮอร์โมนจึงแสดงท่าทางออกมา ถ้าเราลองกลับกัน แสดงท่าทางออกมาจะเปลี่ยนฮอร์โมนและอารมณ์เราไหม ยกตัวอย่างถ้าเราเครียดถ้าเราเครียดอยู่แล้วเรายิ้มเฉยๆอ่ะ คิดว่าเราจะเปลี่ยนไหม ฝืนยิ้มไป ยังไม่เคยลองเดี๋ยวกลับไปลอง แต่ไม่สำคัญเอางานวิจัยชิ้นนี้ ท่าทางของคนที่มีความเชื่อมั่นสูงเขาเรียกว่า high post position high power pose และฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงจะทำท่าดังต่อไปนี้ หนึ่งท่านี้ เคยทำไหมครับ เจ้านายไม่ให้ทำ มีเจ้านายเท่านั้นที่จะทำได้ใช่ไหม ไม่เป็นไรครับแอบทำที่บ้าน แอบทำปิดห้อง ขอสองนาทีท่านี้จำไว้นะครับ ทำไม่ได้ท่านี้ก็ได้ครับ อยู่โต๊ะประชุมโน้มตัวไปข้างหน้าขาก้าวไปข้างหนึ่งทำตัวเหมือนหัวหน้าโต๊ะประชุมกำลังสั่งลูกน้องอยู่ หรือทำท่า สาวน้อย มหัศจรรย์ เท้าสะเอว สองข้างสยายข้างพื้นที่ด้านข้าง ผู้ชายท่านี้ก็ได้นะครับ เปิดกว้าง ด้านหลังเปิดกว้างนะครับ ไว้ด้านหลังท้ายทอยก็ได้แต่อย่ามาก่ายหน้าผากนะครับคนละเรื่อง และท่าของคนที่เครียดเขาจับท่าทางว่า จะมีท่าทางต่อไปนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ กอดอกทำตัวเล็กเท้า ไขว่กันนิดนึงนะครับผู้หญิงก็ก้มตัวหรือผู้ชายก็สุดแท้แต่ทำท่าแบบนี้ ถ้ายืนก็แบบนี้หรือมือเข้ามาในลำตัว เขาบอกว่าท่านี้แหละครับมันสะท้อนจิตใจ อะไรบางอย่างจากจิตใต้สำนึกเขาลองให้ลองเปลี่ยนดูไม่ว่าเครียดหรือไม่เครียดลองทำท่าที่พลังอำนาจสูง ทำสองนาทีครึ่งและวางท่าพลังอำนาจต่ำสองนาทีครึ่ง วัดฮอร์โมนก่อนนะก่อนทำแล้วหลังจากนั้นให้ไปลองเล่นพนันดูความเชื่อมั่นในตัวเองแล้ววัดฮอร์โมนจากน้ำลายอีกรอบหนึ่ง วัดเป็นวิทยาศาสตร์เลยครับดังนั้นพบว่าความกล้าเสี่ยงในการพนันคนที่วางท่าพลังอำนาจสูงมีฮอร์โมน ขออภัยมีความกล้าเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเล่นพนัน คนที่วางพลังอำนาจต่ำมีความสามารถในความกล้าเสี่ยง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความเชื่อมั่นต่างกัน แต่พอวัดฮอร์โมนครับ อันนี้มันเป็นเคมีในร่างกาย พบว่าฮอร์โมนเพศชาย สูงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสองนาทีนะครับ และกลุ่มพลังอำนาจต่ำถ้าวางตัวห่อห่อแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้คิดอะไรเลย ความเชื่อมั่นในตัวเองจะลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ และความเครียด วัดจากฮอร์โมนคอร์ติซอลผลิตจากต่อมหมวกไตจะผลิตมากเมื่อเราเครียดมากเพื่อต้านความเครียดจะผลิตน้อยเมื่อเราไม่เครียดผลพบว่ากลุ่มวางพลังอำนาจสูงในสองนาทีนั้นจะมีฮอร์โมนคอร์ติซอลที่แสดงถึงความเครียดลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสี่นะครับ ลดไปทันทีแต่ถ้าวางพลังอำนาจต่ำ จะเพิ่มขึ้นสิบห้านาทีเวลาเลยมาแล้วจึงไม่มีเวลาให้ทดลองทำ ไปลองทำดูแล้วจะรู้สึกสิ่งดีๆในร่างกาย ที่ทำงานด้วยความสุข แล้วก็เครียดน้อยลงนะครับวันนี้เวลาพอสมควรขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่มา ฟังในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
สนับสนุนรายการโดย
น้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์
เครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์ ฟอกสะอาด อากาศสดชื่น
ตรวจเลือดเปลี่ยนชีวิต ตรวจสุขภาพโดยไม่ต้องอดน้ำอดอาหารกับ Manager Lab Center แล้วคุณจะรู้ว่าเลือดหนึ่งหยดก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้